วัยรุ่นคือเพิ่งจบมาเมื่อต้นปี
โอ
ก็เลยอยาก้หาอะไรที่มันเป็นกิจ
ไฟแรงไฟแรงเลยครับ
การของตัวเองคือขายไอติมกับครับผม
โอเคทำเองขายเอง
ทำเองขายเองครับ
ไม่ได้รับมาครับ
ไม่ได้รับครับ
แอบกระซิบหน่อยครับกำไรดีไหมครับ ในโอ่งนี้เนาะสามารถใส่ได้10 ถึง 12 ตัว ในการอบเนี่ยครับอย่าให้อันนี้มันทับกันมันคีกันนะครับเด้อ
ครับ
ครับมันคีกันมันติดกัน วิธีการอบเนาะอันนี้เหล็กอบเนาะเหล็กอบนะครับ ให้เสียบแบบนี้ คว่ำหัวลงแบบนี้เนาะนะครับมันก็เสียบ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่ อำเภอบัวใหญ่ครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ก็มาส่งหนูเนื้อนะครับ มาส่งหนูเนื้อให้ตัวแทนจำหน่ายครับ ตอนเช้าเราก็ไปส่งที่จัตุรัสมาครับ ช่วงบ่ายเราก็มาส่งที่อำเภอบัวใหญ่นะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นเอามาลงที่บ้านก่อน เขาจะไปขายถนนสี่เลน ระหว่างบัวใหญ่ไปที่สีดานะครับ ตอนนี้ก็มาลงที่บ้านก่อนเพราะว่าทำเพิงยังไม่เสร็จนะครับโอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมไปแนะนำให้รู้จักตัวแทนจำหน่ายที่นี่นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบิ๊กครับ
ชื่อน้องบิ๊กครับที่นี่อยู่ที่ไหนน้องบิ๊ก
ครับ อยู่ที่บัวใหญ่ครับอำเภอบัวใหญ่
อยู่ที่บัวใหญ่ เอาหมู่บ้านก่อนหมู่บ้าน
ใช่ครับหมู่บ้านเพชรน้อยครับ
เพชรน้อยตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่จังหวัด
ตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่ นครราชสีมาครับโคราช
นครราชสีมานะครับ โอเค
ครับ
เข้าใจว่าเป็นจังหวัดชัยภูมิ ไม่ใช่นะครับ
<laughs> ติดกับชัยภูมิครับ
ติดกับชัยภูมิแล้วเก้งสนามนางไปนนท์ก็โคราชเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับ ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ครับ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ครับผม
ปัจจุบันคือขายไอติมกับน้าครับกับแม่ครับ
อ๋อ ขายไอติม
ก็ ครับ
อ๋อ ลองขายไอติม
ลองขายไอติมครับ
ขายอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
ขายอยู่แล้วครับทำเอง
ทำเอง โอ้โห ชื่อไอติมว่าไอติมอะไร มีชื่อไหมครับ มีชื่อไหม
ไม่มีชื่อครับ <chuckles>
ยังไม่มีโอ้แต่ขายได้ทุกวัน
ใช่ครับ แต่ว่าขาย ครับผม
โอเค ทำเอง ขายเอง
ทำเองขายเองครับ
ไม่ได้รับมาครับ
ไม่ได้รับครับ
แอบกระซิบหน่อยครับ กำไรดีไหมครับ
ก็ดีครับแต่ว่าก็ช่วงโควิดนะครับแต่ว่าก็อยู่ได้ครับขายได้ไอติม
อ๋อ อ๋อ โอเค ขายได้โควิดก็กระทบนิดหน่อย
ครับ นิดหน่อยครับ
โอเคครับผม แล้วคิดยังไงถึงอยากขายหนูครับผม
ก็คือ อยากหารายได้เพิ่มครับ
ครับผม
ใช่ครับก็คือ ถ้าทำไอติมก็คือทำกับน้าก็คือสองคน
ครับ
อย่างเงี้ยเวลาไปขายก็ไปขายผมก็อยู่คือก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
ครับ ครับผม
ใช่ครับก็มองหาว่าเออ อันไหนเราชอบกิน
ครับ
ผมก็เลย search หาในเพจ Facebook ก็เจอว่า
อ๋อ
ชัยภูมิใกล้บ้านแต่นี่เป็นบัวใหญ่ก็เลยลองติดต่อไปกลางคืนคืนนั้นเลยก็ได้คุยกับพี่เลยคืนนั้นเลย
ครับ ครับผม อ๋อ โอเคครับก็จากคุยกันก็โอเคจะไปขายที่เส้นทางที่นู่นนะครับจากถนนบัวใหญ่ไปที่
บัวใหญ่ครับเป็นถนนสี่เลนเป็นเส้นจากสีดาไปบัวใหญ่บัวใหญ่เพราะ
โอเคบัวใหญ่เสียดายเนาะก็โอเคผมว่ารถค่อนข้างจะเยอะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับก็เป็นการหาอะไรเพิ่มขายอะไรไอเทมน้อย
ครับ เยอะครับ ใช่ครับ
มีไอติมด้วยมีหนูด้วยเลยมีอะไรหลายๆอย่างที่จะขายด้วย
ครับ ครับ
จริงก็เล่ขายหนูอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็ขายไอติมอยู่แล้วก็ขายอย่างอื่นด้วยดีกว่าขายอย่างเดียว
ใช่ครับ
หาเงินรายกระเป๋าดีกว่ากระเป๋าเดียวเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ ถ้าคนไหนที่สนใจที่จะ
ครับผม
ลอง
ครับผม
คือทักคุยกับพี่ภัยได้เลยเนาะผมก็ฝากคนที่อยากทำอยากลองดูนะครับ
<laughs> โอเค
ว่าผมก็เป็นวัยรุ่นคือเพิ่งจบมาเมื่อต้นปี
โอ
ก็เลยอยาก้หาอะไรที่มันเป็นกิจการของตัวเอง
ไฟแรงไฟแรงเลยครับ ดีครับจริงๆคือถ้าเราจบมาเนี่ยเราเอาความรู้เรามาเริ่มทำกิจการตั้งแต่แบบอายุน้อยๆนะครับไม่ไปเป็นลูกจ้างผมว่ามันจะประสบผลสำเร็จเร็วมากครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่บางอย่างเราก็ต้องไปหาประสบการณ์จากการเป็นลูกค้าเป็นพนักงานประจำก่อนขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ดูเราแล้วเราค้าขายแต่แรกยังไงก็รวยครับผม
ชอบครับชอบค้าขายครับ
โอเคเยี่ยมมากครับโอเคครับถ้ามีคนสนใจอยากจะมากินหนูนะครับอยากจะมากินไอติมนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับผม
ครับ ครับ ติดต่อก็เพจ Facebook ครับ
ครับเพจอะไรครับผม
นราวิทย์ครับ
ณราวิทย์นะครับ
SPK ครับ
SPK ครับผมโอเค
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้นะครับ
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
065
065 ครับ
393
393 ครับ
5076
5076 ครับ
ใช่ครับ
ฝากบอกด้วยนะครับถนนเส้นสีดาไปบัวใหญ่ก็มีหนูขายแล้วนะครับ
ไปบัวใหญ่ครับ ใช่ครับ
แต่จะร้านตรงไหนยังไม่รู้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงค่อยอัปเดตทีหลังนะครับเนาะ
อัปเดตใน Facebook ครับผม
มาอยู่นี่แต่โดนแล้วแต่เป็นเด็กน้อยละตั้งแต่ พอเพิ่นก็เสียหลายปี เพิ่นว่าบ้านเสีย
เอาอีดลงดิปะ
ขายกระเบิดขายกระเบิดอยู่ซุมื้ออยู่ ก็ได้ขายอยู่
พ่อให้พ่อกินแล้ว
โอ้ยหลายอยู่ดอก
ในองค์นี้เนาะสามารถใส่ได้10 ถึง 12 ตัว ในการอบเนี่ยครับอย่าให้อันนี้มันทับกันมันคีกันนะครับเด้อ
ครับ
ครับมันคีกันมันติดกัน วิธีการอบเนาะอันนี้เหล็กอบเนาะเหล็กอบนะครับให้เสียบแบบนี้ คว่ำหัวลงแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็เสียบ นะครับเสียบด้านซ้ายด้านขวาอันนี้เหล็กมัน งางใดมันเปิดใดเนาะตัวใหญ่เขาก็เอาให้ใหญ่
ตัวนี้เขาต้องเกาะนี่
ครับผมอันนี้เอาให้ใหญ่หรือน้อยถ้าตัวน้อยเขาก็บีบลงมา อันนี้เพื่อให้มันคางออกให้มันเบิ่งดูตัวใหญ่มันดูงามดีครับเนาะท่านนี้เขาก็บีบลงมาเขาก็เสียบ แบบน้อยๆครับอย่าเสียบหลายเสียบนิดเดียวเสียบแค่ติดเฉยๆแค่มันกลาง แต่ว่าตัวสำคัญคือตัวนี้ครับต้องเกาะ ไฟต้องร้อนสม่ำเสมอนะครับถ้าไฟมันอ่อนเนี่ยไม่ทำให้ หนูเนี่ยคือสุกช้าแล้วก็หนูมันจะเหี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะดำ มันต้องไฟ
คงที่
แม่ต้องไฟระอุระอุนิดนึงระอุนิดนึงต้อง
ดังข้างนอกแล้วค่อยคีบใส่ข้างใน
แม่นครับต้องเป็นระอุนิดนึง
อันนี้ฝาปิดมันบ่
ฟ้าปิดครับผม ไซส์ S มี40ตัว M 40แล้วก็ไล่ตามนี้นะครับเนี่ย
40 อือฮึ
นะครับอันนี้ราคาขาย
ครับ
จะเป็นราคาที่ผมติ๊กสีแล้วก็ลองขายบนเข้าขายก็ 35 40
เพราะว่า
ต้นทุนเราหาได้เท่าไหร่
น้ำจิ้ม
ใช่ครับ
ใช่
พวกพริกพวกกระเทียมพวกอ่า
ใช่
ใช่
ทุกอย่างค่ะ
ขายได้ครับอันนี้คือพวกนี้เขาทำขายอยู่แล้วเขาส่งขายทั่วประเทศอยู่แล้ว
ครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง